สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแนนอยู่ที่สวนลำไยธนพรแปลงคลองหาดนะ วันนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังนะ คือโซน เอ บี ที่เราเก็บไปแล้วเมื่อปลายปีนะคะ และส่วนทางนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นมีเต๋ามีกระดาษนะคะ ก็คืออีกธุรกิจหนึ่งนะ ที่เราเพิ่งไปเก็บงานมาเมื่อเช้าค่ะ คือแนนทำรับซื้อของเก่าเนาะวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาเก็บของที่คลองหาดเหมือนกัน ก็มาแบบงงๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าเอ่อร้านที่แนนไปซื้ออุปกรณ์การเกษตรนะคะ เขาให้มาช่วยเก็บของเก่านะคะ ตอนนี้เราก็ มาเก็บของเก่าที่คลองหาดเพิ่มอีกหนึ่งอำเภอแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูโซน ซี ดี นะคะ รุ่นสิงหานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะคะ เราจะต้องปีนขึ้นแผงรถหกล้อกันอีกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ วันนี้แผงมันไม่ได้เปิดนะ ไม่ได้กางมันก็จะสูงไม่มากเท่าไหร่ เท่าแก่เล่นไรเนี่ย
เอ้ยยืนตรงนี้ดิ
เดี๋ยวสิ มันไปยากนะ นี่เราอยู่บนที่สูง ความสูงอยู่ที่ประมาณสามเมตร ถึงสามเมตรห้าสิบนะ เราก็ต้องกระดึบกระดึบไป เท่าแก่ก็ไม่ให้ปีนหัวรถนะคะ เราก็ต้องปีนแผงขึ้นมาเอง นี่นะ เรากำลัง ขึ้นมา โห แล้วใส่รองเท้าบูทอะ อ่า อยู่บนที่สูงแล้ว
ไป
โอ้ยเดี๋ยวหล่น ทำงอนเท่าแก่งอนนะคะ นี่นะเราจะให้เพื่อนๆดู รุ่นสิงหานะคะ ยังเขียวอยู่เลย ตอนนี้ลำไยเราเท่าไหร่ละ
กลับข้างหลัง
ฮะ เดี๋ยวเราปรับกล้องก่อนนะ นี่นะคะรุ่นสิงหา วันนี้เราพาลูกน้องมา ค้ำลำไยนะ ส่วนนี้รุ่นมิถุนาค่ะ อันนี้รุ่นมิถุนา เก็บไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้ว ได้ฝนไปด้วยนะเพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหม คลองหาดฝนตกนะคะ ของแนนไปถึงนู่นเลยนะ
เหลืออยู่แปลงเดียวแหละ
เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่แปลงเดียวแล้วค่ะ ตอนนี้ลูกเริ่มมีน้ำหนักแล้วนะ เริ่ม งุ้มงุ้มลงมาแล้ว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วันที่เท่าไหร่นะเท่าแก่
ไม่โดนเลย
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เรามาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะ ปุ๋ยทางดิน แล้วก็มารดน้ำค่ะ เดี๋ยวมาชมกันอีกทีนะ